นี่ไปแห่งปีหน้านะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปแถมนะครับ
ถ่ายรูปกลุ่มญาติ
วันนี้ก็ขอขอบคุณเนอะ ขอขอบคุณ
เดี๋ยวก่อน วิดีโอให้กำก่อน
เขาจำกำลังใจกับ
ถ่ายวิดีโอให้กำก่อนมันนักล่ำ
ลูกหลานทุกคนทุกท่านเนอะ
เสียงเสียงเสียงยิ้มกะ
ก็ต้องยิ้มแต่เจ้าแล้วเนี่ยน้อยยกมือแต่มั้ง วันนี้ขอให้สดชื่นเนอะ สดชื่นแจ่มใสเนอะ
ตัวเข้าไปไหนตัวเข้าเข้าไปเข้า น้อย
กำเดียวหนึ่งเขาก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ มา ม่วนวันนั้นกันนี่นะครับ
มาถ่ายให้กำ
ตั้งด้านหลังก็มีเครื่องดื่มเนาะโอ้โหนะครับ
เราไปค่ะ
บันทึกหรือยังครับเนี่ย
เดี๋ยวกันเนอะเดี๋ยวกันเนอะเห็นสักกำ
บันทึกหรือยังครับบันทึกหรือยัง
สายมาหาผมจะจ้าง อ๋อนี่นุ้ยแค่นุ้ยอีน้องแค่กัน
น้องนุ้ยเขามาเหียนะครับ
น้องเข้าไป
แม่ปี
พ่อใส่แก้มแบบน้อยกะ เออหลาน หลานจะโป๊ก เล่น อันนี้คือพี่น้องบ้านหัวนาเนอะมาเลี้ยงปู่ย่าแต่เต็ม ไป ไปหลานหลานไปอุ้ยลงไปอุ้ยคำ แม่นวล อ้าวสวยสวยสวยอันนี้สวยมากเลย โอเค
ปัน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 
เราก็บอกให้ว่าตอนนี้ได้อื่นฉันไม่เสียเวลา
เสีย
ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา จะไม่โทรหาเป็นนั้นกันใช่ไหม คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป บอกหัวใจว่าให้ลองเช็คดู วันนี้นักเต้นงามงามแต่ละคนแก้มแดงพี่ลีไป เขียนฝันฝากไว้ให้พี่ไม่มาการตอบโทรศัพท์ยังเปิดก็เพราะใจฉันจะรอทุกวัน
ว่า
งานคงอยู่เป็นเมื่อพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้หลายครั้งน้องเที่ยวเท่าไรไม่ค่อยนะ
ค่อยนะ
เที่ยวเท่าไรไม่ค่อยนะ ที่เรื่องเป็นที่หลอกแค่มาหยอกแล้วหลอกให้ฝันเอ้าฝัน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 เอ้า ฝันฝันฝัน ไอ้ แล้วก็บอกไม่ว่ากันที่ได้ลองฝันให้เสียเวลา
เสียเวลา
ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา จะไม่โทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป บอกหัวใจว่าให้ลองเช็คดู นักร้องคิวต่อไปค่ะ ขอแค่ ทั้งที่เปิดใจเอาไว้ทุกห้อง ตัวชายไม่บอกยังมองแล้วก็เดินไกล หรือว่าน้องเป็น คนเมียน้อยเขาใคร ใช่ใช่ว่าทันสมัย จะทำให้ได้เส้นผมสีแดง ก็มีคนแง่หัวใจแฝงความเศร้า นั่งคอยผู้บ่าวอยู่ขานห้องเช้าแลง ติดแอร์ยามนี้อยู่ฟรีถ้ามีคนแต่ง อยากมีงานอุ้มอยากแห้งคอยคำชี้แจงจากแม่จงมา มาอยู่ข้างห้องกับน้องไหมพี่ หรือว่าน้องบตี จนมีทรัพย์สินเงินตรา ขอเพียงอย่าเป็น ขอไม่อย่าเพ้อดังว่า จริงใจเท่านั้นฉันมาจัดงานวิวาห์อำลาพานทอ ก็มีคน หัวใจแอบแฝงความเศร้า นั่งคอยผู้บ่าวอยู่ขานห้องเช้าแลง ติดแอร์อยากดีอยู่ฟรีถ้ามีคนแต่ง อยากมีล้านอุ้มอยากแห้งหอยคำชี้แจงจากแม่จงมา มาอยู่คานทองกับน้องไหมพี่ ตัวน้องก็ตีจนมีทรัพย์สินเมืองรา ขอเพียงอย่าเป็น พ่อไม้อย่าเพ้อดังว่า จิตใจแค่นั้นเชิญมาจากงานวิวาห์ อำลาคานทอง แดนเซอร์หายไปไหนหมดแดนเซอร์